มีเรื่องของ พีเค โยเกิร์ตและมิเรียนอีกแล้วค่ะโพสต์หลักฐานต่างๆบนโซเชียลจนชาวเน็ตเกิดคำถามตอนนั้นเขาผัวเมียกันจะใช้เงินกันมันผิดอะไร
จริงๆไม่ต้องฮุบเขาจะให้อยู่แล้ว
ทำเอามิเรียนเข้ามาตอบกลับอย่างมั่นใจว่าเรื่องใช้เงินร่วมกันไม่ผิดแต่ผู้ชายไม่ได้ใช้เลยสักบาทจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองนี่สิบอกได้คำเดียวว่าแซ่บถึงพริกถึงขิงมากๆ
ใช้คำว่าแฟนก็ได้ค่ะ
ตบมือสิคะรออะไร
ไม่รู้ว่าข่าวใหญ่ที่ว่าคือข่าวใหญ่อะไรกันนะหลังจากที่มิเรียนแฟนใหม่พีเค ออกมาโพสต์ว่าข่าวใหญ่มีใหญ่กว่านี้อีกตามมาด้วยมีความสัมพันธ์ดีๆบ้างไหมเคยรักใครโดยที่ไม่หลอกใช้เขาเป็นเครื่องมือในการหาเงินไหมหรือแค่รักตัวเองงานนี้บอกเลยว่าขาเผือกอย่างเราๆที่สารนอเรื่องพีเคมาตั้งแต่แรกแล้วจะพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงก็ต้องสารนอกันต่อไปจ้าไม่รู้ว่าพวกแกยังจำก่อนหน้านี้ที่พี่เดชาเคยโพสต์ไว้ได้หรือเปล่าว่าคนในวงการบันเทิงเลิกกับเมียแต่พลาดท่าเซ็นจ่ายค่าเลี้ยงดูเมียเดือนละแสนตอนเมาตอนนี้อยากยกเลิกสัญญาชาวเน็ตหลายคนก็เลยอยากรู้ว่าเป็นใครจากนั้นทางด้านเพจดังอย่างอีกี้ก็ออกมาแฉว่าสรุปคือไม่ได้เมาหรอกมีสติดีแต่ว่าตกอับไงไม่มีคนจ้างเลยห่วงของเลิกกันแล้วทำไมต้องจ่ายไม่พออีกี้ยังทิ้งท้ายไว้ด้วยอีกว่าแล้วที่พีเคบอกว่าจะให้เดือนละแสนกับให้บ้านตั้งแต่เลิกกันยังไม่ได้นะโยยังต้องไปดาวคอนโดเช่าเองอยู่เลยแถมมิเรียนแฟนใหม่ของพีเคก็ยังเปิดประเด็นรัวๆผ่าน IG Story ทำเอาได้กลิ่นตุๆคลักคุ้งเต็มไปหมดเพราะมิเรียนได้เข้ามาดูแลในส่วนของบัญชีให้กับพีเคก็เห็นว่าตอนพีเคคบกับโยเกิร์ตใช้เงินกันเปลืองมากเดือนละล้านทั้งเที่ยวแพงผ่อนรถแพงไลฟ์สไตล์ชีวิตก็คือติด glam สุดๆจากนั้นมิเรียนก็เลยได้ตรวจสอบบัญชีแล้วพบว่า2ปีเงินบริษัทหายไปไหน10ล้านแล้วก็ไปตรวจเจอบัญชีม้าอีกด้วยซึ่งงานนี้มิเรียนก็ได้มีการเตรียมทนายเอาไว้เรียบร้อยส่วนเรื่องที่จะถูกร้องโยก็ทราบมาสักพักแล้วเธอเองก็ได้เตรียมความพร้อมเอาไว้ไม่ขอเจรจาใดๆว่ากันไปตามกฎหมายงัดหลักฐานบัญชีมาเปิดเผยแบบนี้บอกเลยว่าคนที่ยิ้มกว้างไม่ใช่มิเรียนหรือพีเคแต่เป็นสรรพากรจ้ายิ้มฉ่ำรอตรวจสอบได้เลยด้านเสียงส่วนใหญ่ของชาวเน็ตก็คอมเมนต์รู้สึกไม่โอเคกับการที่มิเรียนเป็นฝ่ายออกมาเปิดจริงๆเรื่องนี้ควรเป็นพีเคที่เปิดประเด็นมิเรียนอยู่เฉยๆจะสวยกว่าหรือบ้างก็บอกว่าตั้งแต่แยกทางกันมาฉันยังไม่เคยเห็นโยเกิร์ตพูดถึงฝ่ายชายในทางไม่ดีเลยนะมีแต่ฝั่งฝ่ายชายออกมาพูดตลอดอยากจะบอกพีเคว่าไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่คบจะเป็นแม่พระเหมือนโยเกิร์ตนะนี่แค่คบเขายังยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวถึงขั้นวุ่นวายเช็คบัญชีถ้าแต่งงานกันจะเบอร์ไหนละเนี่ยและบางเมนก็บอกว่าดับแล้วดับอยู่ดับอีกงานไม่มีก็ไม่มีต่อไปจ้าขณะที่นาเน็กอดีตพ่อสื่อเชื่อมรักพีเคและโยเกิร์ตก็ได้ฝากถึงพีเคเอาไว้ด้วยว่ามนุษย์ต้องรับผิดชอบในการกระทำของตัวเองทุกการกระทำมีราคาที่ต้องจ่ายนั่นเองค่ะ
มนุษย์นั้นต้องรับผิดชอบทุกผลการกระทำของตัวเองเสมอ
อืม
ใครสักคนที่เป็นบุคคลสาธารณะ
อืม
จะมีสิ่งที่คุณเป็นและสิ่งที่คนคิดว่าคุณเป็น